จบกับสวัสดีครับเพื่อนผู้ชมทุกท่านพบกับผมวันนี้และเกมแมนวันนี้เราอยู่ในเกมยอดโจรสลัดนั่นเองสำหรับ ช่องนี้อย่าลืมติดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ณท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีเหล่ากลุ่มโจรสลัดผู้ตามหาสมบัติในตำนาน แล้วเสร็จแล้ว ต่างคนต่างก็ จะพยายาม
ชม
ล่องเรือเพื่อที่จะไปหาสมบัติกัน
กด
ในระหว่างทางไปหาสมบัตินั้นแผนที่สมบัติดูเหมือนจะหายากได้มาก
วับ และขณะนี้เรากำลังเดินทางไปยังเกาะธง เจโด
แต่เพื่อ
ราชาโรเจอร์ทิ้งสมบัติไว้ให้เรา
นี่มันอะไรกัน
แล้วเราก็เจอสมบัติมากมายเจอ
มีคนมาถามพวกเรามากมายสารพัดอย่าง
เรื่อยๆเพื่อตีศัตรูแป๊บ
จะไปชมกันตอนที่
ระหว่างนั้นก็เกิดศึกสงครามระหว่างเอเกมแมนกับ AI กำลังต่อสู้
เราไปเจอ
หุย
อยู่
สมบัติกันเลยดี
เล่หุยหุย
หุยเล่หุย
กว่า
เล่หุยหุยเล่หุย
เอาหุยเล่หุยพวกเราตีเข้าไปรุดไปหนึ่ง
เราสู้มัน
จึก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 แตกไปสองไปสิครับ
เรา สู้มันได้เลยครับสู้นาย ได้เลยครับสู้นาย
จึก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 
ฝ่ายเราก็สู้มันอย่าให้เสีย
จึก จึกจึกจึก จะปิวแล้วตัวที่สาม
ฝ่ายเราก็สู้มันอย่าให้เสีย
ปิวแล้วตัวที่สามสามไปหนึ่งนี้เราก็ต้องรอโหลดจนกว่าจะครบ 100%
แล้วกระเด็นเลย แล้วเราก็คว้าชัยชนะมาได้แล้วเย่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 
100%แล้วเราก็จะสามารถทำ quest ต่อได้
ยินดีด้วยคุณชนะแล้วชนะแล้วท่านผู้ชม
ได้ 100%เต็มแล้วเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆนานา
เราก็คว้าชัยชนะครั้งสำคัญมาได้ได้เงินมา
ซึ่งก็จะได้เงินก็จะได้ของก็จะได้ EXP มาลูกเรือมาด้วย
เก็บได้เบอร์รี่แล้วก็ได้ แต่ละอย่างลูกเรือคนนะโจรสลัดหญิง
เราสามารถจ้างลูกเรือได้เหมือนตอนแรกขั้นต้นเลย
เป็นต้นทาง
แล้วเราก็จะได้ EXP ลูกเรือมาเพื่อ up level ลูกเรือให้ลูกเรือเราเก่งมากขึ้น
เก็บจะขึ้นมาเวลหนึ่งเลย <laughs> ขาสั้นด้านล่าง
แล้วเราก็จะได้คะแนน quest มานั่นเอง เราสามารถจ้างลูกเรือได้หลังจากที่
ก็มี 174G ฉัน 513G และ 3โอ
ต่อสู้จากโจรส้ลัดมาเสร็จแล้ว หรือว่าจะปล่อยลูกเรือไปเป็นประชากรของเกาะก็ได้ตามใจชอบ
มันจะปล่อย
และขณะนี้เราก็กำลังเดินทางไปยังเกาะเพื่อทำ quest ต่อนั่นเอง
กดดูอีกทีนึง เดินทางอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเลย
เย่เราจะไปเริ่ม quest ต่อกันเลย
เรามากัน นี่ดูทางจอด้านบนด้านซ้ายนี่สลัมมันอยู่
เรา จะเดินไปเอาเจอสลามอีกเอาสลาม
นี่ไงเจ้ามนุษย์เจ้าคิดเอาชนะข้าแต่
สลามว่าไงชนะเลย มันชนะง่ายจังเลยวะ
ชนะได้ง่ายๆอย่าใช่ไหม
ตัวชนะง่ายเกินไปเลยนะ
เจอข้าตัวนั้น
ไอ้นี่เจอปลาหมึกกับเจอตัว
จะจัดการสลัมจัดการแรงรับแล้วแรงรับแล้ว
เชี่ยอะไรวะ rank up rank up แล้วตัว เอาเข้าไป
อย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรก
เดิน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 ไปอีกเจอทีมสมบัติเยอะ
เย้เราได้ขีดสมบัติอีกแล้ว
เดิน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 ไปเจอโจรสลัดหญิงตีกันอีก
แล้วเราต้องเจอจนสลัดหญิงตัวนี้นาย
โอ้สวัสดี
มันยังไม่รู้อีกว่ากูคือศัตรูแน่
เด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 สามารถใช้อุปกรณ์ให้กันเรื่อยๆได้แต่ถูกต้องอุปกรณ์นั้นมีผลมากเลยทีเดียวอย่าลืมเอาอุปกรณ์ตั้งใส่ลูกเรือไปละนี่จะดูนี่แน่ไอ้ห่าแม่งเรือไปรู้อีกว่ากูคือศัตรู
ที่ ท่านผู้ชมกำลังคิดอยู่นะว่ามันไม่รู้ศัตรูหรือเปล่า ชนะแล้วอีกนิดเดียว
แล้วมึงดันมาบอกว่าให้กูใส่อุปกรณ์ด้วย
เล่นตัว
กูก็ใส่มาเต็มชุดเลย
เย่เย่เย่ชนะแล้ว
ปิวเด้
quest สำเร็จสิ้น
เอาปิวเด้
ได้รับ 3 ชิ้นของรางวัล
ปิวเด้ เออ
ได้เงิน 28G
ปิวเด้
ไม้ขนไก่แล้วก็
ลืมตัวดิ
โจรสลัดยิง
กูคือศัตรู
แล้วก็ level up
และกูคือฝ่ายชนะ
เอกของเราก็จะสามารถได้
ตัวแล้ว
ชื่ออะไร
status เพิ่มขึ้นมานั่น
ต่อไปก็กดมาเทรดใหม่แล้วก็ได้รางวัลมา 28G
เราก็จะได้คะแนน quest อันนี้ก็จะเป็นลูกเรือของทางฝั่งโจร
และเสร็จแล้วเราก็ได้ขวานอะไร
จ้าง
สลัดซึ่งเราสามารถจ้างเราจะสามารถ
ไม่รู้เลยเราก็ได้โจรสลัดมา แล้วก็
เรายังสามารถดึงเข้ามาร่วมใน การต่อสู้ในทีมของเราได้นั่นเอง
level up ยังเหลือช่องว่างให้เราสามารถใส่ตัวได้ แล้วก็จะใส่ตัว3ดาว
และเราก็จะไปต่อกันที่ขั้นตอนการใส่อาวุธที่เราจะสามารถใส่อาวุธให้กับลูกเรือของเราได้โดยที่เราจะสามารถผลิตอาวุธออกมาและเสร็จแล้วเอามาสวมใส่ให้กับลูกเรือได้ตามต้องการ
กับ ตัว 2 ดาวแล้วกัน
ได้เลย ก็จะออกผจญภัยกันต่อเลย
เลข 300G ถ้วย 400G มาเพิ่มแล้วของขึ้นบ้าง
นี่ก็จะมี quest วาและ quest ธรรมดาและ quest ต่างๆตอนนี้ลูกเรือของเราก็กำลังกลับเรือกันอยู่เพื่อที่จะไปโจมตีสลัม และตอนนี้ลูกเรือของเราก็เข้าไปข้างในเรือและแล้วก็
รอตีศัตรูก่อน สู้
เดี๋ยวรอออกมาโจมตีจิ้ว รอแป๊บหนึ่งออกมาแล้วจิ้ว
ไม่มีที่นอนไม่เป็นไรมึงนอนกับพื้นดีกว่า แล้วกูจะไปไหนต่อยังไงวะ อ๋อไอ้นี่มันยังมี quest บอสอยู่
quest ทำ
ออกเดินทาง
กดภารกิจไปแล้วก็ต้องรอลูกเรือเดินมา
รอ ไอ้ลูกเรือมันเดินมา
จนครบแบบว่าจนเข้าไปในภารกิจนะภารกิจถึงจะเริ่มนี่เดี๋ยวรอเดินซึ่งภารกิจจะอยู่ซ้ายบนของหน้าจอที่เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมซูมมาให้ดูอยู่
ลูกเรือกำลังเดินมาเข้า quest อยู่
แล้วก็พอช่วงต่อสู้จะลงมาอยู่ด้านล่างของหน้าจอนั่นเองรอจนกว่าจะครบ 100% ภารกิจจึงจะสำเร็จสิ้นและได้รางวัลนั่นเอง นี้ก็อยู่ในช่วงต่อสู้กับบอสและบอสกำลังเข้ามา
หมดเนาะ เดี๋ยวตีกันก่อน
เรื่อง
ต่อเลย เราก็จะเดินทางต่อ แล้วก็ปักธงชนะเย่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  quest เสร็จสิ้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมยอดโจรสลัดนั่นเอง
ได้รับ5 ชิ้นของรางวัล ดวงไฟ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ เอเกมแมน AGM เพื่อรับชมคลิปใหม่ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆในคราวหน้า See you again goodbye เจอคลิปหน้าของเอเกมแมน AGM
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ
ไปละ
EP 2 ออกมา
บายบายติดตามด้วย
เจอกันในเกม ยอดโจรสลัดในคลิป